ผมก็อยู่กับชุด2x2 ในราคาไม่เกิน 50,000 บาทนะครับก็คือในราคานี้มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าในงบไม่เกิน 50,000 อยากได้ชุด 2x2 ไม่อยากได้ชุด 4x4 ผมมีชุดอีกหนึ่งชุดที่มาแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยตู้เสียงกลางครับนี่เลย เป็นของ Hippo Audio ของเราเองนะครับจะเป็นตัว ASIS 512 นะครับของ Hippo Audio นะครับจำนวน 2 ใบ แล้วก็ตู้ sub ก็จะเป็นของ Hippo Audio เหมือนกันนะครับมันเป็นรุ่น ASIS 18M นะครับตัวนี้ก็ใส่ดอกจำๆนะครับขอบเหล็กตะแกรงฉีกครับ ลงสีระเบิดอย่างดีเลยตัวนี้เป็นตัวของร้านเราเองครับผมทั้งเสียงกลางทั้งเบสส่วนชุดเครื่องเดี๋ยวเรามาดูชุดเครื่องนี่ก็จะมีมิกเซอร์ด้านบนเป็นของ iPEC เป็นรุ่น IPM-06P ตัวนี้รองรับบลูทูธ USB นะครับ EQ 7 band output นะครับก็คือฝั่ง L ฝั่ง R ก็ฝั่งละ 7 band ในส่วนของ Input ก็จะมี 1-6 เนี่ยก็จะเป็น Combo Jack นะครับเสียได้ทั้ง XLR แล้วก็ Jack Phone Mono มีปุ่ม gain ครับแล้วก็ EQ 3 band ย่าน High Mid Low นะครับมีปุ่มปรับ เอฟเฟกตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น Aux Monitor ปุ่ม pan ในส่วนของปุ่มการใช้งานก็จะมีปุ่ม mute นะครับปุ่ม PFL ปุ่ม sub ก็คือตัวนี้ก็สามารถ ทำเป็นสไลด์ sub แยกตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ in output LR Effect นะครับอันนี้ก็ช่องที่6นี่ก็จะรวมทั้ง MP3 มาปรับแต่งอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวนี้มี Effect นะครับ99 โปรแกรมเหมือนกันนะครับเราก็ปรับแต่งได้เลยตามใจชอบเลย 99 โปรแกรมนะครับ Output ก็จะเป็นแบบ XLR อย่างนี้นะครับหน้าจอดิจิตอลบอก ในส่วนของ Effect เราก็หมุนเลยนะครับก็จะมีตัวเลขบอกเปลี่ยนสำหรับใน rack ก็จะมี EQ นะครับ EQ 2 ชั้น 31 band VQ 231นะครับ EQ 231นะครับ1ตัว cross ไมค์ NPE ครับ VX 234 1ตัวเราเล่นในระบบ2ทางนะครับชุดนี้เราก็กดสวิตช์ cross ด้านหลังเป็นระบบ2ทาง ขุมพลังก็จะเป็น SAE นะครับผม SAE TX 1200 2แท่นนะครับเราเล่นที่8 โอห์มต่อ channel นะครับก็คือแท่นหนึ่งเราใช้ขับกลางแท่นหนึ่งเราใช้ขับ low เผื่ออนาคตลูกค้าอยากซื้อตู้ลำโพงเพิ่มเติมก็เพิ่มเข้าไปเลยครับให้มันเล่น channel ละ2ใบก็คือเล่นที่4โอห์มก็จัดเซต4x4ได้ก็ค่อยเพิ่มเติมกันนะครับตรงนี้พร้อม rack ด้วยตัวนี้ก็ rack 8U นะครับผม 8U ของยี่ห้ออะไรนี่ก็สวยๆนะครับผม อีกหนึ่งตัวพร้อมสายสัญญาณนะครับพร้อมสายลำโพงชุดนี้ก็อยู่ที่ 49,990 บาทนะครับใครสนใจก็สั่งได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าแนวเสียงเป็นยังไงไปฟังกันครับผม
คงอยู่เถียงหน่อยนั่งคอยคนญาติยอมเอินบังบังป่าบัดยามหนาวหนาวมาสิเพิงไผ่ สิคือเจ้า เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งครับ หลงมักสาวร้อยเอ็ดเนี่ย
ใครได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับเซตนี้นะครับเซต2x2ในราคา 49,990 บาทนะครับใครสนใจก็สั่งได้ที่ร้าน Hippo Audio ของเราหรือลูกค้าอยู่ใกล้นะครับแนะนำมาฟังที่ร้านเลยนะครับผมหรือชื่นชอบค่อยเอากลับบ้านนะครับผมโอเคใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ